สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูว่า ถัดจากคลิปที่แล้วที่ผมทำคลิปไปน่าจะประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ในสวนมีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วยไข่นะ เดี๋ยว ท้ายๆคลิปผมจะเปิดให้ดูนะครับ ลูกใหญ่มากนะมีอยู่สองเครือนะฮะตามมานะครับ ก็ค่อนข้างรกนิดนึงนะฮะพอดีช่วงนี้ฝนตกผมไม่มีเวลามาเคลียร์นะ ขยับมาใกล้ อันนี้เป็นเฟิ่นหงมี่ครับฝรั่งเฟิ่นหงมี่ ก็ ค่อนข้างดกครับ อันนี้ยังไม่ได้ห่อนะเดี๋ยวห่อ ไอ้พวกที่ห่อแล้วก็มีนะครับ นะ มาดูนี่ อันนี้คือที่คัดทิ้งนะ มัน ลูกมันบางทีมันออก กิ่งเล็กเนี้ยออกมา2ลูกก็คัดทิ้งไปลูกหนึ่งก็เหลืออยู่ลูกหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็น่าจะเก็บได้อันนี้เฟิ่นหงมี่นะครับ อันนี้ผม ตัดเลยแล้วกัน ให้เหมือนเอากรรไกรมาเมื่อกี้วางไว้ไหนเนี่ย อันนี้วางก่อน อันนี้เฟิ่นหงมี่ ใส่ถุงก่อน ต่อไปมาดู หงเป่าซือนะครับหงเป่าซือนี้ก็ติดเยอะนะฮะ อันนี้ห่อไปแล้ว ตรงนี้ห่อยังไม่หมด ครับห่อไปแล้วบางส่วน ตัวนี้ก็น่าจะได้ประมาณเกือบ20แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวก็มาห่อเก็บอีกทีนึง ทีนี้มีเพื่อนๆถามผมมาว่า ปลูกในเข่งเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยรดน้ำปุ๋ยมันไม่ไหลหนีเหรออันนี้ผมตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือ ข้อจำกัดของการปลูกผลไม้ในเข่งก็คือเรื่องของ การให้สารอาหารให้ปุ๋ยนะครับ ถ้าเราให้เยอะก็ไม่ได้ ใบม่วงใบไหม้อะไรพวกนี้นะครับนะให้น้ำน้อยก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆให้ปุ๋ยเนี่ยต้องให้ทีละน้อยๆแต่ให้บ่อย นะครับนะ เวลาที่เราให้เราก็จะให้ของผมเนี่ยเนื่องจากว่าของผมให้น้ำมีอยู่2ระบบระบบที่1ก็คือผมใช้เนี่ยสายยางตัวนี้นะครับ กับระบบอีกระบบหนึ่งก็คือเป็นตัวมินิสปริงเกอร์ นะครับ เวลาที่ผมให้ปุ๋ยนะครับนะโดยปกติก็อาจจะเป็นสูตรที่ใช้อยู่ปัจจุบันที่หาได้ง่ายหน่อยก็คือ สูตรเสมอนะครับ16 16 16นะครับซึ่งปัจจุบันก็ ในปุ๋ยสูตรนี้มันก็จะเพิ่มพวกแคลเซียมเข้ามานะ เวลาใส่ผมก็จะใส่ บริเวณรอบโคนต้นก่อนนะครับ ถ้าเกิด ช่วงไหนที่ น้ำมันไหล แรงนะครับผมก็จะเปิดสปริงเกอร์ก่อน เปิดก็เปิด ประมาณสัก 1-2 นาที นะพอให้ปุ๋ยมันละลายก่อนแล้วก็ปิด นะครับ นะทิ้งไว้อีกประมาณสัก2 นาทีนะผมก็เปิดอีกรอบหนึ่ง นะเปิดประมาณสักนาที2 นาทีปิด นะ เสร็จแล้วผมก็เปิด ใหม่อีกทีหนึ่งก็ประมาณสัก5 นาที จะไม่เปิดรวดทีเดียวนะค่อยๆให้ปุ๋ยมันละลาย แต่ถ้าใช้สายยางก็ค่อยๆฉีดไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยนะครับนะไม่ให้มันพูดง่ายๆคือไม่ให้มันไหลทิ้งอ่ะนะค่อยๆให้มันละลาย นะเราก็หยุดแล้วก็วนกลับมา จนครบรอบ2 รอบอ่ะนะช่วงมีเวลานะครับก็คืออย่าปล่อย น้ำใส่ทีเดียวจนไหลทิ้งอันนั้นก็ สูญเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับใส่แล้วก็ค่อย ใส่ค่อยๆให้น้ำให้ปุ๋ยมันละลาย นะครับ ต้นนี้ก็เป็น หงจุนซือ หงจุนซือก็กินไปเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็น่าจะพอได้ เดี๋ยวเจาะให้เพื่อนดูแล้วกัน ช่วงนี้ฝนมันเยอะครับ ฝนค่อนข้างเยอะ ก็แดงทุกลูกครับ เนี่ย สวยไหมฮะ หวาน เนี่ย ลูกพวกนี้จริงๆก็ ทานได้แล้วนะครับ แต่เรายังไม่เอา นะครับ ทีนี้เรามาดู ชมพู่เนี่ยผมจะเก็บเลยนะ ชมพู่เนี่ย เนื่องจากว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนมันตกหนักครับ กิ่งมันหักมันฉีกไปที่ผมลงให้เพื่อนดูไปรอบนึงนะ แต่ว่าลงเป็นภาพถ่าย นะครับกิ่งมันฉีก น่าจะประมาณ20กว่าลูก แต่ทีนี้ช่วงนี้ฝนมันตกชุกมากนะตอนนี้กิ่งมันจะหักหมดแล้วครับมันดกมาก แล้วที่สำคัญคือมันเข้าสีเรียบร้อยแดงนะครับ นะผมก็เลยจะเก็บเลยวันนี้ นะครับ ลองให้เพื่อนดูนะครับ ลูกก็ไม่ขี้เหร่นะผมว่าลูกใช้ได้นี่แหละ เนี่ย ผมว่าลูกมันใช้ได้เลยนะเนี่ยปลูกในเข่งเนี่ย ที่ให้เพื่อนๆดูครั้งที่แล้วนะครับ ดูนี่ฮะ อันนี้จริงๆผมต้องเปลี่ยนเป็นถุงไซส์ที่ใหญ่นะ เดี๋ยวรอบหลังผมต้องหาถุงพลาสติกไซส์ใหญ่นะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ถุงเล็กแล้วเนี่ยบางทีลูกมันเบียดกันเนี่ยบางทีก็หลุดร่วงก็มีเนี่ย นะเพื่อนๆมี ที่บริเวณในบ้านน่ะ ที่มันมีพื้นที่ว่างก็ลองดูนะครับไม่จำเป็นต้องลงดินนะ ใส่ในเข่งเนี่ยใส่ในเข่งก็ดี ได้เลยนะฮะ นี่จะเก็บให้หมดเลยนะดูยาวๆนะครับเพื่อนๆนะยาวๆเลย ผมว่าล็อตนี้น่าจะเป็น รุ่น ท้ายๆของ ก่อนที่จะเข้าฝนนะ พอฝนมาเนี่ยก็ ไนโตรเจนจะมาค่อนข้างเยอะก็จะแตกยอดอะทีเนี้ย นะ เราก็จะไปดูอีกทีว่าพอใกล้ๆ ปลายปีเนี่ยเราจะเอามันอีกได้ไหมนะฮะ ก็วิธีทำให้มัน ออกดอกก็น่าจะเคยคุยไปแล้วนะครับ นะว่าทำยังไงอุ้ย เนี่ย ผมว่าจริงๆแล้วไซส์มันก็ ใกล้เคียงกับที่ขายในตลาดนะ เนี่ย เห็นไหมมันเต็มถุงเลยเนี่ย ใช้ถุงใหญ่ ตัดเลยแล้วกัน มา ตอนเพื่อนๆ ห่ออย่าลืมตัดก้นถุงด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าหน้าฝนก็ไม่เป็นไร นะ แต่ถ้าฝนมาเนี่ย กิ่งมันจะหัก มีเพื่อนท่านหนึ่งถามมานะครับว่าไอ้ตัวฮอร์โมนเนี่ย ผมใช้อะไรนะครับ จริงๆผมจำยี่ห้อไม่ได้นะเป็นฮอร์โมน ตัวนั้นเนี่ยผม รู้สึกว่าจะ เป็นบำรุงอ่ะนะ ครับ บางอันก็น่าจะ นี่ไม่รู้ว่ามีเน่าหรือเปล่า มีบางลูกที่มันหลุดร่วงก่อนนะครับอันนี้เอาแยกไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้สองลูกนี้ได้อยู่เดี๋ยวต้องไปล้างก่อนมันติด ไอ้พวกนี้มันร่วงก่อน เดี๋ยวขยะเราค่อยเก็บ โอ้อันนี้ไม่เห็นนะ ไม่รู้โดนแมลงวันทองจัดไปหรือยัง ดูว่าจะห่อได้ไหม ตอนที่เราห่อไม่เห็น มาฝั่งนี้ พวกนี้ต้องตัดจริงไหม เสียบแก้ว ดูเพื่อนๆ จะดกไปไหน อุ้ย วางนี้ หล่นก็มี สวยไหมครับ หมดหรือยัง อันนี้ก็จริงๆแล้วอาจจะต้องไว้สักอีกสักหน่อย ไม่เป็นไรตัดมาแล้วสียังเข้าไม่หมดนะครับ ก็ มันออกไม่พร้อมกัน เดี๋ยวจะมีเน่า รูปประมาณนี้ใครที่ เคย ทำส้มตำนะครับอันนี้ลอง เอาไปทำส้มตำดู ใช้ได้เลย ซูมเข้ามาใกล้ โอเคเอาเข้ามาดู <laughs> ใกล้ๆเลย นะอันนี้ก็คือทั้งหมดที่เก็บได้ล็อตนี้นะอันนี้ก็น่าจะเป็น ล็อตสุดท้ายของช่วงนี้ นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนเข้าหน้าฝนแล้วนะครับฝนตกแทบทุกวันเลย นะก็เดี๋ยวประมาณช่วงปลายปีเรา ค่อยมาดูอีกทีว่าเรา บำรุงมาสมบูรณ์ไหมถ้าบำรุงสมบูรณ์ก็ จัดต่อช่วงปลายปีได้เลยนะครับอ่ะมาดูอีกต้นหนึ่งนะมี2ต้นนะ มี2ต้นมาดูอีกต้นหนึ่ง นะต้นนี้เนี่ย ติดนิดเดียวนะ ติดไม่เยอะนะครับไม่เหมือนต้นนู้น เป็นลูกใหญ่ เห็นไหม ไป ลองแกะดู แสดงว่านี้บางอันก็ยัง อ่อน ไม่ใช่ว่าอ่อนหรอกก็ยังไม่เข้าสีดี ต้นนี้เป็น ละมุดนะครับมี2สายพันธุ์ อันนี้เป็นกระสวยมาเล กระสวยมาเลนี่ลงดินนะฮะ เห็นไหมฮะ ลงดิน นะครับกับอีกต้นหนึ่งเป็นสาลี่เวียดนาม อันนี้อยู่ในกระถาง นะอันนี้ในกระถางนะครับ นะ ตัวกระสวยมาเลนี่ก็ค่อนข้าง ดกนะครับก็กินไปหลายรุ่นแล้ว สูงมาไหมก็เห็นไหม นี่ก็กำลัง ติดลูกอ่อนนะครับ เนี่ยฝั่งนู้นเยอะเลยนะฮะ เยอะเลย ส่วนตัวสาลี่เวียดนามเนี่ยอันนี้ต้องบำรุงมันหน่อยนะมันเป็นพันธุ์หนักนะครับ เนี่ยก็เพิ่งติดนะ ลูกใหญ่อย่างนี้เลยเนี่ย ลูกไซส์นี้เลย เนี่ย ลูกอ่อนกำลังติดนะครับพวกนี้ปุ๋ยต้องถึงนะ พวกนี้ปุ๋ยต้องถึง นะครับ อ่ะ อันนี้ก็กล้วยหอมทอง หอมทองเนี่ย อันนี้ปลูกได้กินมาประมาณ3รุ่นแล้ว นะก็คือ3 ปีพูดง่ายๆว่ามันออกปีละครั้งนะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่4นะปีที่4ปีที่4เนี่ยมันมี หน่อแล้วผมไว้2หน่อนะครับ นะก็เท่าที่ดูเนี่ยคือต้นมันเริ่ม เล็กไปเรื่อยๆนะ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ นะ ก็อนาคตก็ต้องรื้อออกนะนี่หน่อขึ้นมาอีกหน่อคงไม่เอานะฮะ ก็จะรื้อออกแล้วก็ปลูกใหม่ นะ สั่งต้นพันธุ์ใหม่มาปลูกนะครับ ก็2ต้นนี้ มาฝั่งนี้ นี่ก็เป็น ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ หงเป่าสืออีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ลูกเขาค่อนข้างใหญ่นะ อันนี้เพื่อนๆมาดูนะ สมมุติว่า เพื่อนๆไม่ได้ตัดแต่งกิ่งหรือ เพื่อนบางคนอาจจะไม่มีเวลาหรือว่าปลูกหลายๆต้นทำไม่ทันนะครับกิ่งก็จะขึ้นสูงนะกิ่งใหญ่นะครับ มันมีอยู่2วิธีหนึ่งก็คือ เพื่อนๆบำรุงให้ สมบูรณ์นะใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ พอเวลาเขา ใบเขาสมบูรณ์กิ่งเขาใหญ่เนี่ยเพื่อนก็ตัด แล้วแต่นะครับนะจะตัดแบบนี้ก็ได้นะช่วงปลายกิ่งเนี่ย นะเสร็จแล้วก็ ลูดใบออกให้หมดนะเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้ นะ ทีนี้เวลาเขาแตกมานะครับ นะ หรือเพื่อนๆจะ ใช้วิธี โน้มกิ่งก็ได้นะครับ นะ โน้มกิ่งนะ ถ้ามันขึ้นข้างบนนะ ถ้ามันขึ้นข้างบนเพื่อนๆก็โน้มเลย นะโน้มลงมาลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่อยากตัดนะครับถ้าจะตัดเลยก็แบบนี้ก็ได้ตัดตรงนี้เลยก็ได้ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่แต่ถ้าไม่อยากตัดนะถ้ามันสมบูรณ์นะอย่างเช่นใบหนาๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยแสดงว่าสมบูรณ์นะเวลาให้ลูกเนี่ยลูกจะค่อนข้างโตเร็วนะค่อนข้างโตนะ ดอกก็จะแทงดีนะเพื่อนๆก็โน้มลงอย่างนี้ นะบางคนจะเอาเชือกมัดก็ไม่ผิดนะครับนะ ถ้ากลัวว่าโน้มมันจะขึ้นไม่เหมือนเดิมนะโน้มบ่อยๆอย่างผมเนี่ยมาทีไรก็โน้มนะ เพื่อนๆโน้มลงได้ยินเสียงไหม นะดังแก๊กแก๊กแก๊กตรงประมาณลั่นมันลั่นให้มันลั่นสักทีสองทีอ่ะ นะลงนะแบบนี้นะ บางอันหักนะ <laughs> โน้มลงมาลั่นทีสองทีในแรงกันไปหักนะแต่ไม่เป็นไรนะหักแต่ไม่ขาดออกจากกันเนี่ย ติดเหมือนเดิมนะติดเหมือนเดิม นะ เวลาที่ เราโน้มมาเราก็ลูดใบมันออก ลูดใบมันออก ตัดปลายยอดให้เรียบร้อย นะ แล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะเวลาแตกออกมาเนี่ยมันจะมีเนี่ย ช่อดอกติดมาด้วยประมาณคู่ใบที่สามอ่ะ นะคู่ใบที่สามจะออกมาเนี่ย เต็มนั้น พวกนี้ก็ห่อเรียบร้อยนะครับเนี่ยห่อเรียบร้อย ฝั่งนี้ยังไม่ได้ห่อ เนี่ย ฝั่งนี้ก็มี ก็ เมื่อไหร่ห่อก็เพื่อนๆก็กะเอานะครับ ประมาณสัก เหรียญ10 บาทอ่ะห่อได้เลย นะ ห่อเร็วก็ไม่ดีนะห่อเร็วก็ ไอตัวนี้มันยังต้องอาศัยแสงแดดอยู่นะ วิตามินจากแสงแดดอยู่นะครับ นะ ให้ดูนี้แล้วกันนะ อันนี้คือปุ๋ยที่ผมใส่นะปัจจุบัน ปุ๋ยสูตร15 5 20มันค่อนข้างหายากนะ ปัจจุบันเนี่ยใน ร้านที่เขาขายปุ๋ยก็จะมีสูตรเยอะกว่าสมัยก่อนนะครับเราก็เลือกเอาอยากได้สูตรไหน นะถ้าแบบมันบำรุงต้นบำรุงใบอะไรพวกนี้นะก็ตัวหน้าสูงเข้าไว้ นะครับ นะถ้าเกิดเพื่อนๆจะให้มันออกดอกนะก็โยกไปตัวกลาง นะครับ8 24 24ก็ได้นะครับ นะเวลามันออกดอกเสร็จแล้วก็ยังไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยมันก็ปล่อยจนมันติดลูกพอมันติดลูกเสร็จปั๊บก็รันสู่เสมอยาวเลยก็ได้เก็บนั่นนะครับ นะ หรือเพื่อนๆจะเอาให้มันหวานนะช่วงปลายก็โยกตัวสุดท้ายสูงหน่อยนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะ ก็ค่อยเรียนรู้ไปนะครับนะนี่คือปุ๋ยนะ สูตร16 16 16เนี่ย สมัยก่อนมันจะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมนะครับอันนี้ก็16 16% เท่ากันนะ16 16 16นะแต่ว่าสูตรหลังๆมาเนี่ยเขาจะใส่ตัวที่เป็นเห็นไหม แคลเซียม 2% เนี่ยเข้ามา อันนี้ก็ ผมว่ามันก็ช่วยขยายเซลล์พืช นะครับขยาย เมล็ดขยายขนาดของ ผลมันนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ตัวที่น่าสนใจนะก็ลองดูนะครับไม่ได้โฆษณาอะไร เอาอีกนิดนึงนะตอนนี้ฝนมาแล้วนะ ฟ้าร้องนะ นี่ทุเรียน นะไม่รู้จะมีความหวังกับมันหรือเปล่านะครับผมปลูกไว้4ต้นตอนนี้ คิดว่าน่าจะมีความหวังประมาณ2ต้นแต่ก็ ไม่รู้จะยังไงนะ ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะดูแลยากนะ ตัวนี้ก็ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวปุ๋ยทางใบไม่เอานะครับนะเราไม่เก่งปุ๋ยทางใบ นะทุเรียนไม่เหมือนกับพืชอย่างอื่นนะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะต้นนี้ก็น่าจะเข้า3 ปีแล้วก็ได้แค่นี้นะใบไหม้ไปรอบนึงก็ตัดทิ้งให้มันแตกมาใหม่นะก็เน้น ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว ครับ ส่วนสับปะรดนะ สับปะรดนี่ก็ยัง เก็บไม่ได้นะครับ สับปะรดยังเก็บไม่ได้แต่ก็ น่าจะใกล้แล้วล่ะ คิดว่า น่าจะประมาณสัก มิถุนาน่าจะเก็บได้ <coughs> นะส่วน ตัวนี้เป็นกล้วยอินโดนะ น่าจะโดนหลอกนะครับนะสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตบอกเป็นกล้วยอินโดเครือยาวใหญ่เลย นะแต่พอออกมาเนี่ยลูกเหมือนกล้วยน้ำว้า นะแล้วก็เล็กแล้วก็ไม่โตนะครับ นะ อันนี้ก็แทงหน่อขึ้นมาลองดูมันนะดูไปก่อนนะ มันอาจจะอยู่ที่ดิน หรืออยู่ที่ การให้ปุ๋ยก็เป็นไปได้ มาดูตรงนี้นิดนึง ตัวนี้ก็เป็น เข่งที่ผม ปลูกต้นชมพู่นะที่เก็บไปเมื่อกี้นี่แหละนะ ขนาดเข่งแค่นี้เอง นะครับ นะ ที่สำคัญก็คือไอ้ดินพวกนี้ มันก็จะยุบลงเรื่อยๆยุบลงเรื่อยๆตามอายุของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดินที่บริเวณด้านหน้ามันเนี่ยเราก็ต้องเติมเรื่อยๆนะ เอาดิน เก่าผสมกับปุ๋ยคอก นะเช่นบางคนก็ปลูกชวนชมบางคนก็ปลูกไม้ประดับอะไรพวกนี้นะครับพอเวลาที่เราไม่ใช้แล้วเราก็ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็มาใส่ ของผมก็เน้นที่สุดก็คือพวกใบก้ามปู นะใบก้ามปู นะครับนะ ใบก้ามปูก็ใส่ระยะที่เราฟื้นต้นมันนะหลังจากที่เราตัด ผลมันไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใบก้ามปูพวกนี้ไนโตรเจนค่อนข้างสูง นะครับ นะแต่เวลาที่มันแทงช่อดอกอะไรพวกนี้เราก็ เปลี่ยนไปใช้สูตรปุ๋ยสูตรอื่นนะครับ ตัวนี้ก็รดน้ำทุกวันนะ บางวันก็เช้า บางวันก็ทั้งเช้าทั้งเย็นก็แล้วแต่สภาพอากาศ นะครับถ้าฝนตกก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะก็ปล่อยเลย นะครับ นะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ น่าจะ เท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมครับ สวัสดีครับ